ศึกเพชรยินดี ซุปเปอร์ซับ รุ่งภาณุ ขวัญใจ ต้องลุ้น เวทีราชดำเนินวันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม วันนี้เป็นรายการมวยศึกเพชรยินดีจัดโดยโปรโมเตอร์ เสี่ยบด ณัฐเดช วชิรัตนวงศ์คู่มวยคู่ขี้เก็บค่าดู 1000 ถึง 1 800 ถึง 2 500 บาท True for You 24 ถ่ายทอดสดเวลา 18 ถึง 20 นาฬิกาชัยสิทธิ์อบี้ขอวิจารณ์ไปตามฝีมือดังนี้ ขวัญใจเกียรติชัยยุทธแพ้ TKO ใต้ล่าพอหลักบุญยก 2 ที่รังสิตมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยหมัดแทงเข่าปล้ำตีรุนแรงฉลาดกว่าจะชนะสิงห์ทองน้อยสอก้องเกียรติก่วยบางคอแหลม ชนะคะแนนประกายเพชรสดบินหลายยิมที่รังสิตมวยแข็งแกร่งเตะต่อยหมัดแทงเข่าปล้ำตีเหนียวแน่นมีฮึดตลอดแต่จังหวะฝีมือเป็นรอง 101-102 ปอ รุ่งภาณุแสงบารมี แพ้คะแนนซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยที่รถนอ มวยแข็งแกร่งเตะต่อยหมัดแทงเข่าปล้ำตีรุนแรงมีฮึดตลอดกว่าจะชนะทัพไทย ธนพลรีสอร์ท ววัฒนสุรพงษ์แพ้ TKO ก้าวหน้า MJ ไฟท์พอยต์มวยไทยยิม 3 ที่รังสิตมวยจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงแต่แข็งแกร่งเป็นรอง 119 ปอ สำริดก้องห้วยแม็ก ดับรันสารคาม แพ้คะแนนนิชาวนุ้ยสี่มุมเมืองที่รถนอ มวยแข็งแกร่งเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกปล้ำตีรุนแรงมีฮึดตลอดแต่จังหวะเป็นรองจะแพ้ซุปเปอซับเพชรบูรณ์พาชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปบางแสนไฟท์คลับ ชนะ TKO แอนดี้เพชรยินดีอะคาเดมี่ฝรั่งเศส ยก 3 ที่รังสิตมวยจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกปล้ำตีรุนแรงฟอร์มสดชนิดสนุก 137 ปอ เอกลักษณ์ สสมานการเม้น สสมหมาย แพ้ TKO เมกภาพเรคคอมแพคยก 2 ที่รถนอ มวยแข็งแกร่งเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกปล้ำตีรุนแรงมีฮึดตลอดเก๋าเกมกว่าจะชนะขุนสยาม แหวนเพชรเหล็กสิบปิ่นสยาม ไฟเตอร์มวยไทย ชนะ TKO ราชศักดิ์ทีเด็ด 99 ยก 3 ที่รังสิตมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยหมัดแทงแค่ทางคลาวปลดตีรุนแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีแต่เสียดสีกระดูกเป็นรอง 124 ปอ เอ็กซ์ตร้า สิทธิ์ดอกจิก อึ่งอุบล ชนะคะแนนสิงห์ดำใต้เพชรบุรีที่รังสิตมวยแข็งแกร่งเตะต่อยหมัดแทงเข่าปล้ำตีรุนแรงมีฮึดตลอดจะชนะเพชรอาวุธสจารุวัน ชนะ TKO กับตันสิทธิ์ออดน้อยยก 4 ที่รถนอมวยทรหดเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกปล้ำตีรุนแรงมาเข้าเวรแทนด้วยกันชนิดต้องลุ้น 110 ปอ ทรงเดช ทรงโปรดตอบรูสลี เพชรนาคา แพ้ TKO งาเทาจิตเมืองนนท์ยกแรกที่รถนอ มวยจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกปล้ำตีรุนแรงเก๋าเกมกว่าจะชนะ1ล้านเล็กสอก้องเกียรติ ชนะคะแนนวิทยวัฒน์ TKD มวยไทยที่รังสิตมวยแข็งแกร่งเตะต่อยหมัดแทงเข่าปล้ำตีรุนแรงมีฮึดตลอดแต่กระดูกเป็นรอง 126 ปอ โชคนิรันดร์ดับรันสารคาม ชนะคะแนนปอเช่นุ่มนิ่มมวยไทยที่รังสิตมวยทรหดเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกปล้ำตีรุนแรงมีฮึดตลอดสภาพร่างกายดีกว่าจะชนะมัจจุราชปอพงสว่าง แพ้ TKO อนุชัยเพชรยินดีอะคาเดมี่ยก 3 ที่รถนอ มวยเก่าบูทรหดเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงมีฮึดตลอดคู่บารมีจตุกระดูกเหล็กจ่าสิบตรีทรงพลพงสว่างแต่ปะทะยืดเยื้อสภาพสังขารไม่อำนวยท้ายๆ 124 ปอ ดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่แพ้คะแนนฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ที่รถนอมวยแข็งแกร่งเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกปล้ำตีรุนแรงมีฮึดตลอดสภาพแวดล้อมแรงเชนดีกว่าจะชนะเพชร Thailand อกิจเกษมชนะทีเคโอเพชรรำโชคสจ.ต้องปราจีนออภิมลศรียก4ที่รถนอมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยหมัดแทงเข่าปล้ำตีรุนแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีแต่สภาพแวดล้อมแรงเชียร์เป็นรองท้ายๆชนิดสนุกอีกครั้ง122 ปอ